ครับ จากที่เราอ่าได้จัดเตรียมไอ้ ตัวใบกระถินเรียบร้อยแล้วนะครับ นี้เราจะมา มาทำวิธีหมักกันนะครับมาบรรจุ อ่าเข้าอุปกรณ์ในการที่เราจะหมักยี่สิบเอ็ดวันนะครับ สำหรับตัวอุปกรณ์เนี่ยมันจะใช้อยู่สองชนิดก็คือหนึ่งใช้ถุง ถุงปุ๋ยถุงพลาสติกนะครับ เอาถุงพลาสติกไว้ข้างในนะครับแล้วถุงปุ๋ยอยู่ด้านนอกนะครับ แล้วก็สองนะครับ เราจะใช้ถังน้ำร้อยลิตรนะครับ แล้วแต่ ใครจะสะดวกนะครับ ส่วน อัตราส่วนในการหมักเนี่ย ตามสูตรเขานะครับกระถินเนี่ยจะใช้อยู่ หนึ่งร้อยกิโลต่อ ลำสามกิโลนะครับคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับแล้วก็บรรจุถุงแต่วันนี้เนี่ยเราจะ ทำแบบง่ายๆนะครับ คือเอา เอากระถินใส่เข้าไปก่อนแล้วก็ใช้ลำโรยนะครับ กระถินใส่ลำโรยเป็นชั้นๆไปนะครับ เราจะใส่อยู่ประมาณแค่สิบโลนะครับใส่ไม่เยอะ ไม่ถึงยี่สิบโลนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าเราใส่เป็นถังน้ำร้อยลิตรเนี่ย เราจะค่อยๆอัดลงไปทีละชั้นทีละชั้นนะครับอัดให้แน่นนะครับ เพื่อที่ว่าไม่ให้อากาศเข้านะครับ แต่สำหรับการใส่ถุงเนี่ย ผมลองแล้วก็คืออากาศมันเข้า พอเข้าเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะมีรานะครับ ทำให้เราเก็บรักษาไว้ได้ไม่นาน ตามที่เขาบอกมานะครับตามที่ศูนย์ศูนย์อาหารสัตว์เขาบอกมาเนี่ย ไอ้กระถินหมักเราเนี่ยมันจะเก็บรักษาได้ทั้ง ทั้งหมดเนี่ยหกเดือนนะครับ ไว้สำหรับกินหน้าแล้งเลยครับแต่ถ้า เราใส่ถุงเนี่ยนะครับถ้าทำไม่ดีเนี่ยอากาศเข้ามันอาจจะอยู่ได้ไม่ถึงนะครับ แต่ถ้าใส่เป็นถัง ถังน้ำ ผมว่าน่าจะถึงนะครับเพราะว่าการเก็บใส่ถังน้ำเนี่ยมันจะเก็บรักษาได้ดีกว่า นะครับ นี้เราก็ แล้วแต่สะดวกนะครับ ใครมีถังน้ำก็ใช้ถังน้ำนะครับ ใครไม่มีหาซื้อถุงได้ก็ใช้ถุงไปนะครับ ส่วนของผมนี่สะดวกที่ถุงนะครับ เราก็จะ ยัดลงไปเรื่อยๆนะครับ ยัดยัดให้แน่นเลยนะครับ ยัดกระถินลงโรยลำ ลำโรยเข้าไป ทำไปเรื่อยๆครับ จนถึงปริมาณที่เราคิดว่า เพียงพอแล้วนะครับ เราก็จะปิด ปิดถุง ค่อยๆโรยไปนะครับ ผมว่ามันมันง่ายนะครับ เพราะกระถินเนี่ยตัวกระถินเนี่ยมัน มันมีอยู่ทุกพื้นที่ของประเทศไทยเราอยู่แล้วครับ ที่ไหนก็มีนะครับหาง่ายด้วย ถ้าเราไม่เอามาเป็นอาหารสัตว์เนี่ยผมว่าไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรนะครับ แต่พอเรามาทำเป็นอาหารสัตว์แล้วเนี่ย มันมีประโยชน์นะครับ ประหยัดด้วย เราประหยัดต้นทุนในเรื่องของ อาหารข้นได้นะครับ อันนี้สูตรนี้ไม่ไม่ได้คิดขึ้นเองนะครับ เป็นสูตรของศูนย์อาหารสัตว์สระแก้วนะครับ เขาคิดมานะครับเราทำตามอย่างเดียว มีผลการวิจัยเรียบร้อยแล้วนะครับ ว่ามันให้โปรตีน ได้ถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ จริงนะครับ เขาถึงมาแนะนำ เกษตรกรอย่างเรานะครับ เนี่ยครับ ประมาณนี้ พอใส่เข้าไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะ ค่อยๆไล่ลมออกนะครับ แต่ที่จริงแล้วเนี่ยตามที่เขาเขาแนะนำมาคือใช้ ใช้เครื่องดูดฝุ่นนะครับดูดดูดอากาศออก ตัวนี้เก็บได้ถึงหกเดือนเลยนะครับ แต่เราต้องดูอีกทีนึงวิธีการเก็บรักษาของเรานะครับ หลังจากเราปิดถุงแล้วเนี่ยเราก็เอาไว้ในที่ร่มนะครับ ไม่ให้โดนแสงแดด ผมว่าพอละ หนักหนักพอสมควรแล้วครับ แล้วเราก็จะมาไล่ลมไล่อากาศออกนะครับ ผมก็ทำง่ายๆทำง่ายๆอย่างนี้ครับทำไม่ยาก กดเอาครับ ได้ประมาณนี้ครับ น่าจะเกินสิบโล แล้วก็มัดเลยครับ มัดถุงด้านในเลย เอาพอสมควรครับตรงนี้ผมจะเอาไว้ยี่สิบเอ็ดวันนะครับ เสร็จแล้วก็เอาเก็บในที่ร่มนะครับ แล้วก็ มัดข้างนอกอีกทีหนึ่งนะครับ เรียบร้อยครับ กระถินหมักของเรา แล้วกลับมาพบกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ